เอาเราหุ่นเสกกระป๋อง ที่นี่เราเจอตัวไปจัดการไอ้ไคจูสองตัวเปรตนั่นดีกว่าเรา พร้อมไหมเนี่ยไอ้หุ่นรัสเซีย เออ กูพร้อมตั้งนานแล้วรถเธอเหรอ
พร้อมมาตั้งแต่เกิด
กูจะเตะก้านคอไคจูให้หักเลยดูสิ หุ่นยนต์รัสเซียจะเตะคอไคจูมาแล้ว ที่นี่ไคจูไหนไหลหัวควาย กูจะใช้กำปั้นหมัดทะลวงฆ่าหัวไคจูไม่ให้หักเลยแม่งมึงพร้อมยังไอหุ่นจีนได้โง่
นั่งด่ากูหุ่นจีนแล้วนะมึงอะ
ทีนี้มึงตามมาไอหุ่นจีนหน้ารำคาญ
อยากคานพ่อมึงดิไอ้ควายหุ่นรัสเซียมึงได้แต่แกแล้วนะมึงอะ
หุบปากไปเลยไอหุ่นประเทศจีน
เออก็เรื่องของมึงไอ้ควายกูอยากรู้ว่าไคจูมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวนั่นตัวอะไร
ฮะ what
มันอยู่ไหนวะ
กูบอกข้อมึงแล้วไอ้พวกหุ่นยนต์จีน
ฮะโอ้ยหุ่นยนต์กู อุ้ยไคจูได้มึงเตะหุ่นยนต์กูอย่างนี้เลยเหรอ เอ้ยกูโมโหไม่ไหวแล้วไอ้หุ่นไคจูได้ก็ตีนเดี๋ยวมึงอยู่ไหนวะกูจะเตะก้านคอมึงละ เอ้ยเดี๋ยวมึงเจอเรื่องกูได้เหรอไคจูได้หา เข้ามาไอ้หุ่นยนต์ได้เตะ
มึงโดนไอ้หุ่นยนต์บ้าจีนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยใครมาต่อยมึงร้องเพลงประเทศจีนไว้ควาย
เจ้ามีเจ็บเท้าเอสเคคิวฮิบะ
มึงยังพูดเฮ้ยเคยที่ไอ้หุ่นยนต์จีนในประเทศจีนมึงจะต้องตาย
เดี๋ยวมึงโดนหลังหักกูก่อนได้เลยไอ้หุ่นไคจูว่ามึงเตือนดูนะพลังยืดเส้นยืดสายดู
โอ้ยโอ้ยหลังกูหัก โอ้ยไม่เหยียบไม่ได้ครับกูอีกเย้ยหลังกูหักแล้วไอ้ควายเฮ้ยนั่นตัวเหี้ยอะไรเหี้ยไม่บอกเลยใครช่วยทำปืนจะตัวทำตัวตายได้เลยกูโอ้กูไม่ต่อยอะไรกันนักกันหนาโอ้ยอย่าทำพ่อไปเลยช่วยทำตีนมึงตายมึงตายไอ้ใครช่วยทำตีนเออหุ่นยนต์รัสเซียตายหุ่นยนต์กูวายไอ้หุ่นยนต์รัสเซียตัวตายได้เลย นี่สายหุ่นยนต์อเมริกาเราจะทำอะไรต่ออย่าเพิ่งไปช่วยไอ้พวกสองตัวเหี้ยนั่นหุ่นยนต์เซลล์ตัวนั้นมันทำได้ เราไปช่วยมันดีกว่าไหมไอ้เบื่อญาติโอ้ยสภาพกูเข้ามาเลยไอ้หุ่นยนต์จีนกับหุ่นยนต์รัสเซียมึงก่อนเลยหุ่นยนต์จีนมึงต้องหากู ชิบหายแล้วหุ่นยนต์จีนจะพังแล้วเราต้องไปช่วยมันดีกว่าไม่ได้เราต้องไปช่วยหุ่นยนต์จีนก่อน
Do that we could and pay the pay.
ไม่ได้หุ่นยนต์จีนมึงตายตึงตึงแกฆ่าเพื่อฉันไอ้ไคจูแม่สตีมึงตายเข้ามาเลยหุ่นยนต์รัสเซียมึงโดนน้ำกรดกูไม่แดกก่อนมาไป เฮียอะไรเนี่ยโอ้ยน้ำกรด โอ้ยหุ่นยนต์อเมริกาช่วยเราทีพวกน้ำกรดนี่มันทำให้เราดูแย่
กูมาช่วยมึงแล้วไอ้หุ่นยนต์รัสเซียอดทนไว้นะกูจะมาช่วยมึงรอก่อนนะโว้ย
มึงตายหุ่นยนต์รัสเซียเจ็บตัวตายไอ้ควายมือหักแล้วโอ้ยมือกูไอ้เจ้าเหี้ย มันมีว่าไอ้หุ่นยนต์นี่กำลังจะมาฆ่ากูช่วยกูดีได้มาเลยเลยจัดการมันโอ้ยตายหุ่นยนต์กำลังจะพังเราช่วยเราที มึงตายมึงตาย
มึงมาเลยไคจูด้านต้นตีมึงเตรียมตัวตายแกฆ่าหุ่นยนต์จีนแกเตรียมตัวตายนะมึงตายมึงตายมึงตาย
ปล่อยกูปล่อยกู โอ้ยมันต่อยกูไม่ยั้งเลย มึงตายเลยหุ่นยนต์รัสเซีย ช่วยด้วยน้ำเข้าแล้วหุ่นยนต์อเมริกา มึงตายมึงตาย Help me เปิดจมน้ำเว้ยโอ้ยแล้วตัวเหี้ยเลย นั่นมือใคร มึงตาย
อ๋อคุณจะต้องเสียตาหัวอย่างนี้
Yo.
เว้ยมึงตายเลยไอ้เหี้ยหุ่นยนต์อเมริกามึงต่อยอะไรจังวะ
เฮ้ยมึงต่อได้เลยไคจูเฮียมึงตัวกูดิ
โอ้ยมึงจะทำอะไรจะทำกูเลย
วิชาปลาหัวทะเลน้ำโว้ย
ปล่อยฉันมาโอ้ยอย่าทิ้งฉันเลยเอ้ยเฮียโอ้ยหลังกู หลังหักอีกแล้วอยู่อเมริกา
เจอดิ มาทำมาไม่ตายกันดีกว่าไม้ตีเด็กยิงปืนจรวดตัวหักได้
มันจะทำอะไรเพื่อนกูเจอนี่ EMP เกตูม
โอ้ยคือพังคือพังโว้ยช่วยที